โหข่าวนี้ต้องบอกว่าว้าวจริงๆนะ การตลาดท่านผู้ชมมหาเฮงเจ๋งเป้งโคตรๆเลยครับ ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองเขามีโปรดีนะวราพรคุณจันยา
ยังไง โปรยังไง
เดี๋ยวดูภาพก่อนท่านผู้ชมครับจากโดรนมุมสูงนะครับโอ้โหคนเยอะแค่ไหนถามใจคุณดู
นี่
โอ้โหนี่ไม่ได้ไม่อะไรนะไม่ได้แข่งแรลลี่นะ
นี่อะไรนะ เมื่อกี้แอบเห็นป้ายอะฉลองเปิดปั๊มมาก
อ๋อเหรอ
โอ้ดูดิ ต่อคิวกันเติมน้ำมันนะครับ
อ๋อฟรีใช่ไหมอะ
ไม่ได้ฟรีครับเสียตังค์นะแต่เขามีโปรฮะโปรเจ๋งแป้งจริงๆครับท่านผู้ชมครับ สวนกระแสน้ำมันแพงนะโปรแรกก็คืออะไรรู้ไหมลองฟังกันดีๆนะครับโปรแรกนะ
ค่ะ
ลด ราคาน้ำมันทุกชนิดเบนซินโซฮอล์ดีเซล ลดลงมานะตามป้ายลดลงมาอีก1 บาทยกตัวอย่างสมมติว่าเติมเบนซินน่ะโซฮอล์ก็แล้วกันลิตรละ40 บาทเติมวันนี้เหลือ39 บาทลด1 บาททันทีแต่มีข้อจำกัดครับต้องมาเติมในช่วงเวลา9
แค่บาท
โมงเช้าถึงบ่าย 3เท่านั้น
บาทหนึ่งเราก็ไปแล้วล่ะ
ถังหนึ่งก็ประมาณสัก60 ลิตร
อ่า
เนาะ
ก็ลดไป60 บาท
แต่ตอนจอดรอก็ดับเครื่องนะคะเปลืองน้ำมัน
เดี๋ยวมันจะน้ำมันเดี๋ยวมันจะไม่คุ้ม
ค่ะ
อันนี้โปรที่1ครับ
ค่ะ
โปรที่2ครับลูกค้าที่มาเติมน้ำมันครบ200 บาทเติมให้ฟรีอีก200 บาท
เฮ้ยเบิ้ลเลยเหรอ
เบิ้ลเลยสำหรับ50ท่านแรกต่อวันเท่านั้น เห็นไหมฮะ
โอ้โห
เยอะแยะเลยอ่ะ
เยอะเลยอ่ะ
นี่สมมติมอเตอร์ไซค์มาเติม200หรือรถเก๋งเติม200ก็ได้เอาไปอีก200 บาทเป็นโบนัส
ค่ะ
เจ๋งเป้งจริงๆครับ
เจ๋ง
นี่
อืมอืม
วันนี้คุณดวงใจอายุ57 ปีครับเจ้าของปั๊มนะเธอบอกกับเรานะครับบอกว่าโอ้2โปรนี่ครับจัดแค่2วันเท่านั้นนะจ๊ะนี่
อ๋อ
ตั้งแต่9โมง
พี่ดวงใจ
โอเคนี่ก็เลิศแล้วค่ะ
เลิศจริงๆอ่ะ
ค่ะ
การตลาดพี่เจ๋งมากครับวันนี้วันแรกนะครับแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันที่30 สิงหาคมเพราะฉะนั้นพี่ดวงใจก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับนะใครอยากจะมาเติมน้ำมันมาเลยแล้วขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ใช้บริการทางปั๊มน้ำมันด้วยดีเสมอมาเชิญพี่ดวงใจครับ
วันนี้นะคะ ตั้งแต่9โมงเติม200ฟรี200ค่ะ และหลังจากนั้นหมดโปรโมชั่น50คันแรกเราก็มีลดลิตรละบาทตั้งแต่เช้าถึงบ่าย3 โมงเย็นค่ะ
โปรโมชั่นนี้มีกี่วันคะ
2 วันจ้าวันที่29กับ30จ้า
เฮ้ยพรุ่งนี้ยังทัน
นะ ไปไหมระยองเอง
พี่จูนขับรถไป ขับกลับมาเติมน้ำมันเต็มถังค่ะที่กรุงเทพ
<laughs> มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะ
ค่ะ
เอาลูกค้าที่มาเติมน้ำมันปั๊มนี้นะครับของพี่ดวงใจเขาบอกว่าโอ้ขอบพระคุณจริงๆนะในยุคข้าวยากหมากแพงน้ำมันก็แพงแพงนะครับแบบนี้มันก็ดีนะอย่างน้อยเนี่ยไอการประหยัดไปอีก60 บาทได้อีก100 บาทอะไรแบบเนี้ยมันทานข้าวได้อิ่มมื้อหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวเรื่องนี้เมื่อแชร์ออกไปแล้วเนี่ยหลายคนหรือว่าหลายปั๊มน้ำมันเนี่ยอยู่ในพื้นที่อื่นเขาอยากจะทำแบบนี้นะคุณดวงใจเขาบอกว่าไม่หวงนะใครอยากจะเอาโปรนี้ไปเชิญเลยจ้ะ
ค่ะ ทำเลย ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือลูกค้าอย่างเรานั่นเองนะคะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8